สวัสดีครับทุกคน ผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง ไม่นี่ผมก็จะพาเบิ่งกันนะ เปลี่ยนทะเลทรายครับผม ให้ปลูกพืชได้ครับ ปลูกพืช ปลูกผักได้ ปลูกมะเขือเทศได้ครับผม จากดินทะเลทรายครับพี่น้อง ให้เป็นดินดีครับ ปลูกพืชผัก มะเขือเทศหรือต้นไม้ได้เลยครับผมที่ในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งกันว่าเขาต้องเฮ็ดยังไงครับ วิธีการผสมดินครับพี่น้อง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดครับผม มาครับมาเบิ่งกันครับ นี่ครับขี้งัวครับพี่น้อง ขี้งัวที่ปุ๋ยหมักครับที่เอาไปยายครับผม ที่เอาไปยายใส่ร่องที่ปลูกเขือเทศหรือปลูกต้นไม้ครับพี่น้อง เปลี่ยนจาก ดินทะเลทรายให้เป็นดินดีปลูกต้นไม้ได้ครับผม นะครับ นี่แหละครับพี่น้องรถใหญ่ขี่ไก่ครับผมใหญ่ขี่ไก่หรือใหญ่ขี่งัวครับ นี่ครับผม แล้วก็คนเชียร์ลงมานะครับ นะครับบาลาใบใหญ่เพิ่นครับผมสกลนครครับขับรถไถครับผม ขับรถไถให้ลูกน้องใหญ่ขี่ไก่ตามหลังครับ ใหญ่ขี่ไก่หรือขี่งัวแหละครับผม ส่วนนี้ก็ประมาณสิบไร่แหละครับพี่น้อง คุณนะครับพวกเราครับ อันที่ใหญ่แล้วแล้วครับ
ขนาด ออกแห้งยังยังหนาว
ว่าขนาดออกแข้งยังหนาวอ่ะ เด้อใครจะไป เรียนแบบอยู่ประเทศไทยเลยครับผมก่อนจะปลูกมันสำปะหลังอะไร จะปลูกมันหรือปลูกอ้อย
ทำมากกับมืดครับยี่นี่
<laughs> นะครับผม เกษตรแบบอิสราเอลครับพี่น้อง ผมว่าไม่ผสมดินทรายปลูกเทศครับผม เพราะว่ามันเป็นดินทะเลทราย ต้องใหญ่ขี้งัวครับผม ต้องใหญ่ขี้งัวนี่มันจะปลูกเกษตรปลูก ผักปลูกอย่างงามครับพี่น้อง นี่แหละครับ เกษตรแบบอิสราเอลครับผม ก็เอาขี้งัวหรือขี้ไก่มาใหญ่ครับเป็นปลูกผักครับผม ปลูกผักที่งามพี่น้อง ปลูกผักงามครับผมอิสราเอล เป็นที่เหรอครับ ใหญ่ขี้ไก่แล้วปั้นเลยครับปั้นดินเลย ปั้นดินมันได้กิน มันได้ปลูกนั่นปลูกนี่ง ที่ปลูกผัก ครับผมขี่ไก่ขี่งัวนี่ครับ อ่ะพอแล้วมิก ครับแล้วครับพี่น้อง ที่ใหญ่ขี่งัวแล้วแล้วครับผมนะครับเบิ้งเลยครับผม ร่องที่ปลูกมะเขือเทศครับ ที่ปลูกมะเขือเทศหรือปลูกผักครับผม นะครับ ต้องใหญ่ทุกร่องเลยครับผม เกษตรแบบอิสราเอลครับ เปลี่ยนจาก ดินทรายครับผม ดินทรายหรือทะเลทรายให้ปลูกพืชได้ครับพี่น้องนะครับ ใหญ่ขี่งัวขี่ไก่ไปทุกร่องเลยครับผม นะครับพี่น้องมึงเลยครับ นะครับ ปลูกมะเขือเทศหรือปลูกผักมันต้องงามครับผม ถ้าว่าใหญ่ขี้งัวหรือขี้ไก่นี่ดินทรายนี่ที่ปลูกผัก ปลูกผักหรือปลูกต้นไม้ที่บ่งามได้ครับผมนะครับ อยู่ประเทศไทยก็เลียนแบบประเทศอิสราเอลได้เลยครับผมไทยเฮ็ดกันเลยครับ ไทยเฮ็ดเกษตรกันเลย นะครับผม เพิ่นก็ใส่รถไถรถไถแหละครับ แต่ตากขี้งัวมาไว้ใหญ่ครับผม นะครับ ร่องนี่เป็นดินทรายยังไม่ได้ใหญ่ขี้งัวได้ครับพี่น้องเป็นซี่แหละครับผม นะครับที่ยังไม่ได้ใหญ่ ขี้งัวนะครับ ถ้าที่ไม่ได้ใหญ่ขี้งัวนี่ปลูกอย่างที่บ่งามนะครับพี่น้อง นะครับอันที่ใหญ่ขี้งัวแล้ววันนี้เราก็เอารถไถมาปั้น แล้วก็ตั้งที่มาปลูกมะเขือเทศหรือปลูกต้นไม้ครับผมมันตั้งที่งามครับพี่น้อง สิบไร่เลยครับเนี่ยใหญ่ขี้งัวเบิดเลยครับผม นะครับ นะครับบ่าวสกลมาใหญ่ขี้งัวขี้งัวไปไหนบ่าวสกล
โอ้ไงครับไง
<laughs> ไงว่ามาใหญ่ขี้งัวน่ะ
ใส่หน้ากาก ฉีดยามา
เออ
โอ้
มาใหญ่ขี้งัวไงยังคักเลยเด้ นะครับพี่น้องสิบไร่ครับ ก่อนสิปลูกมะเขือเทศกันที่ไหนครับผมใหญ่ขี้งัวทุกร่องเลยครับ ที่ปลูกผลไม้คือกันเออครับพี่น้องไปเฮ็ดเกษตรที่เมืองไทยกันเลยครับผม นะครับ ใหญ่แต่ร่องที่เขาจะปลูกต้นไม้แหละครับผม นะครับสิบไร่ไปเลยครับนะครับ ถ้าบ่ใหญ่ขี้งัวนี่มันจะบ่งามครับผม ที่ไม่ได้ผลผลิตครับพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านเขาเขาที่ปลูกมันก็เฮ็ดคือกันซิก็ได้เด้อครับ ก่อนที่ปลูกมันก็ใหญ่ขี้งัวขี้ไก่ก่อนครับพี่น้อง ถ้าอยู่เมืองไทยก็ได้ครับผม มันก็ตั้งที่ได้ผลผลิตครับ นะครับ เขาเจ้ายายปีละเที่ยครับอยู่อิสราเอล ก่อนเขาเจ้าจะปลูกกันนะต้นไม้หรือปลูก มะเขือเทศครับผม เขาแก่ผมเคยปลูกแล้วครับปลูกแบบบ่ยายขี้ไก่นี่ขี้งัวนี่ มันสิบ่ได้ผลผลิตครับผม มะเขือเทศก็สิหน่วยน้อยๆครับหน่วยก็สิบ่ดกครับ ถ้ายายขี้ไก่แล้วก็มันก็สิหน่วยดกครับผม หน่วยดก แล้วก็งามครับได้ผลผลิตดีครับพี่น้อง นะครับผมเบิ่งเอาครับไปเลียนแบบเกษตรแบบอิสราเอลนะครับผม นะครับ โอ้ สิบไร่ใหญ่สี่มือด้วยครับพี่น้องจังแล้วครับผมใหญ่ขี้งัวครับ ขี้งัวหรือขี้ไก่ครับผม ส่วนขี้แล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาประมาณสี่มือแล้วครับผม ใช้เวลาสี่มือสี่วัน ไม่ใหญ่มือละสองคนครับพี่น้อง ขับรถไถแล้วครับผมยายกันเลย ส่วนขี้แล้วไปมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลกับเบิ้งเด้อครับผม นี่แหละครับ ก่อนที่ปลูกผัก หรือปลูกผลไม้ก็ต้องยายขี้งัวหรือขี้ไก่ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องยายทุกร่องทุกร่องขึ้นแหละครับผม ก่อนที่ปลูกก็ได้ก่อนที่ได้ผลผลิต ถ้าบ่ยายขี้งัวหรือขี้ไก่นี่ ผลผลิตผลผลิตบ่งามครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินทรายครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายก็เลยได้เฮ็ดจังซี่แหละครับผม นี่ครับหลังจากยายขี้งัวขี้ไก่แล้วครับผมย่างงามเลยครับผม เวลาปลูกพืชปลูกต้นไม้ครับผม พูดนะครับเบิ้งเลยครับพี่น้อง แต่งามบ่งามครับ ยายขี้ไก่ขี้งัวก่อนปลูกครับผม โอ้งามทั้งเขียวทั้งต้นใหญ่ยังครับเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับเกษตรแบบอิสราเอลครับผม ก่อนที่ปลูกเขาเจ้าไก่ยายขี้งัวขี้ไก่ทุกร่องทุกร่องครับผม นี่แหละครับ ผลของการยายขี้ไก่ขี้งัวก่อนปลูกครับพี่น้อง ถ้าบ้านเขา จะปลูกอ้อย ปลูกมันก็ถ้ายายขี้ไก่เขานี่ก็สิงามครับผมหัวก็สิหัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เป็นตะเลียนแบบแบบประเทศอิสราเอลด้วยครับผม ขนาดดินทรายด้วยครับนี่ ขนาดบ้านเขาเป็นดินทรายแท้ ก่อนเขาได้สิปลูก ปลูกกัน ผักปลูกอย่างเขาเจ้ายายขี้ไก่ก่อนครับผม นะครับหลังจากดินทรายที่ปรุงแต่งแล้วครับพี่น้องปลูกบักเขีย ปลูกบักเขียมันก็ที่งามใช่แล้วครับผม ปรุงรสแต่ละร่อง ยางงามเลยครับ นะครับ เบื้องต้นสภาพดินมันกลางมีแต่ดินทราย แต่ว่าที่ร่องที่ปลูกเขียนี่ เอาชีวะผสมแล้วครับผม เอาชีวะผสมดินงามแล้วครับปลูกเขียเทศเลยยังงามเลยครับผม นะครับเบื้องต้นครับ ไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยก็ลองเฮ็ดมาด้วยครับพี่น้อง ครับสองฝั่งทาง